มาเออมา วันนี้ไม่โกหกน้องนะครับไม่หลอกน้องน้องจะเดินเนิบเนิบเนิบ มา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 อาบน้ำเร็ว นี่นะครับ ปกติเขาจะเดินอย่างนี้ครับน้องดัมมี่จะช้ามากมา ถ้าไม่โกหกไม่มานะครับน้องดัมมี่ มาเร็วมาเร็ว มาอาบน้ำมา มามาอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน ดัมมี่คนสวย มาสิจ้า อาบน้ำจ้า มาไปอาบน้ำ ไป อาบน้ำพูน shower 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 จ้ากินน้ำก่อนจ้า ไป กินน้ำก่อนนะจ้าฮะ กินไหมกินน้ำไหมฮะ กินน้ำไหมจ้า กินน้ำเหรอไปกินน้ำอาบน้ำด้วย นี่ครับ เออคางครับคางดัมมี่ครับดัมมี่ครับ ดัมมี่ครับ วัน วันนี้ไม่โดนหลอก ผีไม่หลอกเนาะ อ้าวกินน้ำเร็วจับน้ำกิน เปิดน้ำไว้ให้แล้วนี่ เอออ่ะ กินน้ำครับกินน้ำ กินน้ำอาบน้ำนะครับน้องดัมมี่อ้าวเยี่ยวแตกน้ำเข้า เข้าทางปากออกทาง ข้างล่างนะครับโอ้โหมันจะอิ่มแล้วเนี่ย ดัมมี่